โบที่อยู่กลุ่มนี้กี่คน2 4 6 7คน ว่าเป็นคนที่ตั้งใจเลิกแล้ว หรือยังไม่ตั้งใจเลิก แต่ปีเมารวมว่าคนที่ตั้งใจเลิกแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ตั้งใจเลิกแล้วคือเราต้องพยายาม ป้องกันตัวเองอย่าให้กลับไปเสพซ้ำนะคะ ตัวกลับเสพซ้ำส่วนมากคนที่เสพยามันจะเริ่มแบ่งแยกตัวเอง จากสังคม สังคมจะมองยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าพอว่าสังคมพูดอะไรมาสักนิดนึงเขาจะมองกูเลิกตั้งนานแล้วแต่ยังมาดูถูกในความเป็นจริงแล้ว บางครั้งนั้นเขาไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นแต่เราด้วยความที่ว่าเราโดนกระทบมาเยอะ เขาเรียกว่าทำให้สภาพจิตใจหนึ่งเปราะบางสองสมองส่วนคิด เราจะคิด ตัด คิดแบบไม่ได้คิดบวกส่วนมากเราจะมอง แบบคิดลบกับคนรอบข้าง เราจะรู้สึกโดยเฉพาะคนในครอบครัวเพราะคนในครอบครัวจริงๆแล้วคนในครอบครัวห่วงเราแต่การแสดงออกนั้นในหลายๆครั้งมันจะเจอ ไม่พ้นขี้คำ ประนามสิ่งที่ผ่านมาด่า แล้วก็ว่าไม่เชื่อใจ ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นตัวกระตุ้นให้เรากลับไปเสพซ้ำค่อนข้างจะเยอะส่วนมากตัวกระตุ้นที่เริ่ม กระตุ้นให้คนไข้กลับไปเสพซ้ำส่วนมากจะเป็นตัวกระตุ้นจากครอบครัว ที่มัน ไม่ได้เชื่อใจ ส่วนหนึ่งพอคนที่สองก็คือเพื่อน ไล่คนเลิกมา มันพี่จะยกตัวอย่างเกี่ยวกับสมองติดยานะสมองติดยา